ชัดไหมเนี่ยนะทุกคน <laughs> นะเราจะมาให้คลิปสั้น3 นาทีนะวันนี้ เวลาเราจะทำอะไรใช่ไหม เรามีคนดูถูกเรา ไม่ว่าจะเป็นคนข้างกาย หรือแม้กระทั่งนะ คนอื่นก็ช่างนะคะ ทุกคน ทำยังไงนะคะ เราจะขจัด คนที่พูดดูถูกเราได้ยังไง อันดับแรกอะเราไม่ต้องทำอะไรเขาค่ะนะ ให้เราอะ ทำใจสบายๆไว้ทำใจนิ่งๆไว้ แล้วก็บอกตัวเองว่าเราต้องทำให้ได้ ถ้าเขาบอกว่าเราเก่งก็เก่งจริงๆนั่นแหละนะคะเราอย่าไปบอกตัวเองมีพี่นิดก็เคยเป็นเหมือนกันนะ เวลาเขาบอกว่าเก่งจังเลยอะไรเงี้ย มีเวลาเขาว่าเราก็บอกเขาเลยว่าเขาเก่งจริงๆ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ไม่กล้าทำอยู่ทุกวันนี้หรอกเนาะทุกคน เมื่อเราอะนะเราก็ไม่ได้เก่งกว่าใคร เราไม่ได้อวดเก่ง แต่เราเก่งจากการลงมือทำต่างหากล่ะเนาะ แค่วันนี้คุณกล้าอัดคลิป แค่วันนี้คุณกล้าไลฟ์สด ก็คือคุณเก่งแล้วนะ เราไม่ได้ไปอวดเก่งใส่ใคร ส่วนใครเขาจะพูดว่าเรายังไงมันก็เรื่องของเขาแล้วค่ะ มันเป็นกรรมของเขาแล้วไม่ใช่กรรมของเรา เราทำดีที่สุดแล้วเนาะ ถ้าเราไม่ทำวันนี้ลองคิดแค่นี้ค่ะ ถ้าวันนี้เรานั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้าน เราไม่มาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เราไม่หาตังค์เป็นของตัวเองให้ได้ เพื่อนๆจะตกอยู่ในวิบากกรรมแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เกิดความทุกข์ขึ้น ร้องไห้เสียใจแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเลี้ยงลูกแล้วเพื่อนๆไม่ออกมาหาตังค์ เป็นของตัวเองค่ะ ตอนนี้อาจจะใช้ชีวิตสุขสบายอยู่นะคะ แต่พอวันหนึ่งค่ะ วันที่สามีของเราอะนะเขาเรียกว่า โปรโมชั่นมันหมดไปค่ะนะความรักอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะคำพูดคำจาเขาก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะทุกคน ถ้าหากว่าเขาเป็นแบบนั้นนะคะ ให้คุณสังเกตตัวสามีคุณแล้วคุณก็ต้องยอมเปลี่ยนตัวเองค่ะ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนคำคิดคำพูดใหม่ แล้วก็ตัดสินใจค่ะ ที่จะทำอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยทำพี่ไปนั่งดูผลของการดู YouTube วันนี้นะ ก็มีคนเพิ่มขึ้นมาอีก 80 กว่าคนนะดีใจมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกช่องทางเนาะที่มากดติดตามเนาะพี่ก็เลยมานั่งคิดว่าถ้าหากว่าวันนี้เราจะไปนั่งโกรธนั่ง รักใครอะไรเยอะแยะมากมาย เรามีหน้าที่แค่หนึ่งละรักตัวเองแล้วก็ทำ ตามเป้าหมายของเราช่วยคนให้สำเร็จ ถ้าหากสมมติว่าวันนี้เราทำ YouTube ใช่ไหมเราตั้งเป้าว่าเราจะทำ YouTube ช่วยเหลือผู้คนให้ประสบความสำเร็จ บวกกับเราตั้งเป้าว่าเราจะขายสินค้าให้ได้เท่านั้นเท่านี้ เราจงมีความสุขในการลงมือทำถือว่า ทำดีย่อมได้ดี ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นด้วย กับเราเชื่อหรือไม่คนสำเร็จนะคะครูบาอาจารย์ของพี่ที่พี่ไปติดตามนะ ตอนเริ่มขายของออนไลน์ใหม่ๆอ่ะไม่มีใคร เห็นด้วยเลยค่ะ นะ หน้ามัน ผลสุดท้ายก็ทำได้ค่ะ คนเราอ่ะนะเขาจะไม่ชมเราจะต่อให้เราทำดีหรือไม่ดี ต่อให้เราทำหรือไม่ทำเขาก็ไม่ชมเราหรอกค่ะ อย่าไปสนใจเพียงเพราะวันนี้ใครจะชมเราหรือไม่ชมเรา เราจงตั้งใจทำให้ได้ค่ะ วันที่เราอ่ะยังแบมือขอเงินเขาหรือใช้เงินของเขาอยู่ เขาก็จะมีสิทธิ์มีอำนาจในการพูดแบบนั้นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งนะคุณหาเงินเป็นของตัวเองได้ คุณจะไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจของใครแล้วค่ะเนาะทุกคน เราต้องลุกขึ้นมาค่ะ สตรองเข้มแข็ง แล้วก็หาเงินเป็นของตัวเราเองให้ได้ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวๆที่มีคู่ แล้วก็โดน แฟนตีหรือทำร้ายหรือทำร้ายด้วยกายวาจาใจนะคะ ทุกคน คนเรารักกันก็ต้องให้เกียรติกันด้วยกายวาจาใจ นะคะ เราต้องสนับสนุนกันในการลงมือทำนะ ถ้าใครโชคดีแล้วที่ได้มีแฟนที่แบบพูดจาดีคอยไม่ดูถูกเราแล้วก็สนับสนุนเราทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละคุณโชคดีแล้วที่คุณได้มีแฟนดี แต่พี่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า อยากจะให้ทุกคนตัดสินใจซะนะ ตัดสินใจที่จะเข้ามาขายของออนไลน์ค่ะเนาะ เพื่อจะทำให้คุณมีรายได้เยอะขึ้น คำดูถูกของคน ไม่สู้กับการลงมือทำแล้วทำให้เงินเข้าบัญชีค่ะ ตัดสินใจเถอะค่ะ แล้วก็ลุยออนไลน์ได้แล้วตั้งแต่ นับ1 ถึง 3 วัน นับ1 ถึง 10นะคะ แล้วก็เขียนเป้าหมายเลยบอกตัวเองเลยว่า ฉันจะตัดสินใจขายของออนไลน์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะเรียนรู้ ฉันจะลงมือทำเพื่อให้ฉันประสบความสำเร็จเพื่อตัวฉันเอง สิ่งสำคัญเลยค่ะ ถ้าคุณเจอความทุกข์ในเรื่องนี้ คุณต้องทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ทำเพื่อตัวเองก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปนึกถึงใครเลย ถ้าวันนี้เราทำได้ เราจะช่วยเหลือแม่เรา ช่วยเหลือพี่น้องเราก็ยังได้เลยค่ะ นะ เราประคับประคองหัวใจของตัวเองให้เข้มแข็ง ให้เรา นึกถึงความสำเร็จ ของเราค่ะ ให้มากๆ นี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ค่ะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ